รวมใจสู้ภัยโควิดนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานี FM 93.75 MHz รวมถึง Facebook สวทอุดรธานีด้วยนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็สามารถติดตามรับฟังรับชมเราได้นะครับรายการนี้ก็จะนำข่าวสารต่างๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยเฉพาะข่าวสารที่เกิดขึ้นในส่วนของจังหวัดอุดรธานีนะครับขณะเดียวกันก็จะได้ติดตามรับฟังการแถลงของศูนย์การติดเชื้อของจังหวัดอุดรธานีเป็นประจำนะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขนะก็ออกมาแถลงเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับอย่าง วันนี้ก็มีเช่นกันนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับหลังจากการติดตามการแถลงของศูนย์บริหารการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส 2019 ของอุดรแล้วก็จะมีเรื่องของรายงานผู้ติดเชื้อประจำวันนะครับซึ่งวันนี้ยอดก็ไม่น้อยนะครับท่านผู้ฟัง 11,784 รายเลยล่ะนะครับขณะเดียวกันจังหวัดที่จะต้องมีการควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 13 จังหวัดเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น 13 จังหวัดนะครับจาก 10 จังหวัดและก็จังหวัดที่ควบคุมสูงสุดอีก 53 จังหวัดนะครับก็ต้องเดี๋ยวค่อยมาติดตามรายละเอียดกันนะครับรวมถึงอุดรธานีพร้อมเปิดโรงพยาบาลสนามทั้ง2แห่งด้วยนะครับหลังจากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในช่วงแรกนี้ครับไปติดตามการแถลงผลประจำวันของศูนย์บริหารการติดเชื้อการระบาดของโควิด -19 ของจังหวัดอุดรธานีนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีครับนายสยามสิริมงคลนะครับจะได้เป็นผู้แถลงก่อนตามด้วยท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีครับไปติดตามกันเลยครับ
ลงไปแล้วปนเปื้อนสัมผัสกับบุคคลอื่นภายในจังหวัดนะครับ ดังนั้นก็ให้พี่น้องได้มีความสบายใจว่า ในวันนี้เนี่ยจังหวัดพอตัดสินใจที่จะรับคนกลับมาเนี่ย แต่แน่นอนว่าถึงเราไม่รับคนกลับมาพี่น้องส่วนหนึ่งที่ยากลำบากยังไงก็ต้องดิ้นรนกลับมานะครับบางคนขับมาด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงมากเพราะนั้นเป็นความจำเป็นที่ต้องรับกลับมา แล้วก็สองก็คือพอรับกลับมาถ้าหากเราปล่อยให้กลับมากันเองก็จะ ดูแลได้ไม่ทั่วถึงนะครับบางส่วนมีระเบียบวินัยก็ดีไปท่านที่ไม่มีระเบียบวินัยไม่กักตัวยังไปทำใช้ชีวิตปกติอันนั้นคือความเสี่ยงของคนที่อยู่ที่นี่นั้นก็มีความจำเป็นต้องรับทีนี้พอรับกลับมาเนี่ยสิ่งที่เราต้องคิดต่อก็คือต้องมีสถานที่รองรับที่เพียงพอ เหมือนที่ผมได้กราบเรียนไปเมื่อสักครู่เราได้มีการเตรียมพื้นที่ไว้อีกหลายพื้นที่นะครับที่จะรองรับพี่น้องชาวอุดรธานีที่ประสบกับความยากลำบากในช่วงเวลานี้และยังคงมีความปลอดภัยกับคนที่อยู่ที่นี่ ครับ นะครับสองก็คือบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความพร้อมทางสาธารณสุขจังหวัดจะเป็นหน่วยบูรณาการโรงพยาบาลที่เป็นเครือข่ายทุกแห่งในจังหวัดอุดรธานีทั้งที่จังหวัดและอำเภอต่างๆในการดูแล ประการต่อมาก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาถ้าท่านจำได้ผมได้เรียนว่าทางโรงพยาบาลร้องขอการสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจที่เรียกว่าออกซิเจน high flow โดยทางโรงพยาบาลได้แจ้งข้อมูลว่า โรงพยาบาลนั้น สามารถจัดซื้อได้พอหาได้ในช่วงเวลานี้นะครับในราคาเครื่องละ 250,000 บาทโดยประมาณนะครับอันนี้ก็ จังหวัดเองก็ได้การรวบรวมเงิน เพื่อนข้าราชการนะครับสละหักเงินเดือนกันแล้วก็เอามาสมทบกันในเบื้องต้นเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผมได้กลับเรียนท่านสื่อมวลชนและพี่น้องไปว่าเราคาดว่าจะได้รับเครื่องช่วยหายใจตรงนี้เนี่ยน่าจะรวมเงินซื้อได้45เครื่อง แต่จากการรวบรวมตัวเลขจนถึงเช้าวันนี้นะครับซึ่งมีการปิดยอดเนี่ย นะครับเราทั้งการสมทบจาก ข้าราชการ พ่อค้าประชาชนและพี่น้องส่วนหนึ่งรวมทั้งองค์กรภาคเอกชนจังหวัดอุดรธานีมีเงินที่จะส่งมอบให้กับโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเพียงพอต่อการซื้อเครื่องออกซิเจน high flow ที่ผมเคยบอกไว้เมื่อวันจันทร์ที่แล้วประมาณการว่า45เครื่องพอมาถึงวันนี้จากความเสียสละของทุกภาคส่วน เราคาดว่าจะสามารถซื้อเครื่องช่วยหายใจชนิดออกซิเจน high flow เนี่ยชนิดที่แพทย์ของ อุดรธานีใช้กันอยู่นะครับได้ไม่น้อยกว่า73เครื่องนะครับ ส่วน73เครื่องจะเป็นเท่าไหร่ท่านก็เอา 250,000 บาทต่อเครื่องคูณเข้าไปนะครับก็จะเป็น เงินที่พวกเราทุกคนร่วมกันสนับสนุนเสียสละสนับสนุน การปฏิบัติทางการแพทย์เพื่อรองรับพี่น้องทั้งที่อยู่ที่นี่และที่หลั่งไหลเดินทางกลับบ้านในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้นะครับผมก็อยากจะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับแล้วในวันพรุ่งนี้เนี่ย ในวันนี้ตอนช่วงเย็นๆนะครับคาดว่า เครื่องออกซิเจน high flow ชุดแรกประมาณสัก20เครื่องที่เราสั่งจองไว้ล่วงหน้า จะเดินทางมาถึงอุดรธานีแต่ว่าเมื่อเครื่องเดินทางมาถึงก็จะมีกระบวนการของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีที่จะตรวจ แล้วก็ตรวจรับเครื่องนะครับก็คงจะใช้เวลาพรุ่งนี้ทั้งวันนะครับหลังจากนั้นโรงพยาบาลก็จะใช้แต่ว่า เครื่องก็ใช้งานไปนะครับแต่ว่าก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆเราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆนะครับในการส่งมอบเครื่องเหล่านี้ให้กับโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีก็เป็นเพียงเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นเองนะครับ เนื่องจากว่าต้องการแสดงความขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับเพราะเงินพวกนี้นี่เกิดจากการมีส่วนร่วมของคนหลายร้อยหลายพันคนก็เป็นกิจกรรมที่แสดงความขอบคุณ นะครับสองก็คือเป็นการ ส่งข่าวสารไปถึงพี่น้องประชาชนผ่านท่านสื่อมวลชนว่าจังหวัดอุดรธานีควบคู่ไปกับการ มีผู้ที่ติดเชื้อในจังหวัดสูงขึ้นหรือโดยส่วนใหญ่ก็มาจากการที่เรารับตัวกลับมาหรือพี่น้องที่เดินทางกลับมาเรามีความพร้อม มากพอที่จะรองรับทั้งพื้นที่บุคลากรและเครื่องไม้เครื่องมือให้กับพี่น้องได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับจริงๆเราจะมอบกันเงียบๆก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องการให้พี่น้องได้รับทราบได้มีความผ่อนคลายความกังวลใจลงไปส่วนหนึ่ง นะครับแต่การมอบก็จะเป็นเพียงเชิงสัญลักษณ์แต่เครื่องไม้เครื่องมือนั้นแพทย์ก็จะใช้ตามดุลพินิจหลังจากที่ได้รับมอบจากบริษัทผู้ส่งเครื่องการแพทย์เหล่านี้ให้นะครับอันนี้ก็อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนและผมขออภัยที่พูดนานหน่อยเพราะอยากจะเล่าสถานการณ์ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับให้พี่น้อง ติดตามตัวเลขก็เป็นตัวส่วนหนึ่งที่ต้องติดตาม นะครับแต่ว่าในตัวเลขนั้นเนี่ยตอนนี้ผมเห็นทางท่านสื่อมวลชนประชาสัมพันธ์จังหวัดหรือสาธารณสุขจังหวัดเองก็พยายามจะวิเคราะห์ตัวเลขเหล่านี้ให้พี่น้องได้รับทราบว่าสาเหตุที่เพิ่มขึ้นมากในช่วงเวลานี้เป็นเพราะอะไรนะครับและผมคิดว่าในระยะเวลาอันใกล้ ตัวเลขเหล่านี้จะยังไม่ลดลงเพราะท่านติดตามข่าวสารแล้วนะครับส่วนกลางได้มีการประกาศที่จะทั้งล็อกดาวน์ทั้งจำกัดการดำเนินกิจการหรือกิจกรรมการดำรงชีวิตของคนในกรุงเทพปริมณฑล แน่นอนว่าคนอุดรจำนวนมากที่อยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลก็จะได้รับผลกระทบและส่วนหนึ่งซึ่งไม่ใช่น้อยเลยก็จะเดินทางกลับมาที่อุดรธานีเพราะฉะนั้นจังหวัดเองได้ พยายามที่จะ ดำรงรักษาความเข้มงวดในการคัดกรองผู้คนที่เข้ามาหรือแม้แต่หลุดเข้าไปในชุมชนหมู่บ้านก็จะมีอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่ ในการคัดกรองอีกสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังก็คือขอให้พี่น้องได้แจ้งข่าวสารกับเราว่ามีผู้ที่เดินทางมาจากที่ที่มีความเสี่ยงสูง นะครับให้ท่านช่วยกันแจ้งข่าวสารไปที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.ในอำเภอ นะครับ สาธารณสุขนะครับหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ผู้นี้เดินทางกลับมาไม่เข้ารับการกักตัวเราจะไปนำตัวมาเข้ารับการกักตัวนะครับนั้นก็เรียนทุกท่านได้รับทราบสถานการณ์แล้วก็ สิ่งที่ เรียนต่อพี่น้องประชาชนและตัวผมเองเนี่ยผมกำลังจะเดินทางถึงที่ศูนย์มรกตในนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีที่จะเป็นที่ที่ใช้ในการกักตัวดูแลผู้ป่วย นะครับ จะไม่ได้อยู่กับทุกท่านตลอดนะครับ ในเบื้องต้นไหมครับสื่อมวลชนมีท่านใดจะซักถามผมเป็นการเฉพาะไหมครับเชิญในเบื้องต้นนะครับก่อนที่ผมจะออกจากมีตติ้งนี้ไปก่อนครับเชิญครับ
ขอสอบถามหนะครับท่านผู้ว่าครับ ครับพอดีเมื่อวานมันมีเพจหนึ่งที่ลงให้ความ แตกตื่นกับพี่น้องชาวอุดรครับเรามีการจะลงโทษอะไรไหมครับ
ก็เดี๋ยวให้คนไปตรวจสอบว่าเป็นความเข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับผมได้รับทราบเหมือนกันแต่ว่าผมได้เห็นว่าทางเพจก็พยายามที่จะชี้แจงแล้วก็มาขอโทษต่อสาธารณชนก็ ผมก็ขอบคุณนะครับพอ ทุกคนมีโอกาสผิดพลาดนะผมอยากให้ท่านอยู่กันด้วยความเข้าใจแล้วก็ให้อภัยกันนะครับแต่ว่าพอผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจแล้วรีบแก้ไขอันนี้ผมก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็ทั้งสื่อทุกท่านด้วยนะครับให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสบายใจนะว่าจังหวัดไม่ได้จ้องที่จะจับผิด ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือพี่น้องประชาชนก็ตามแต่ว่าถ้าหากว่ามีความเข้าใจผิดที่จะทำให้พี่น้องมีความกังวลมากกว่าความเป็นจริงเนี่ยจังหวัดเองก็มีความจำเป็นต้องไปขอร้องท่านหรือเข้าไป พูดคุยว่าขอให้ท่านมีการปรับนะครับ ตอนนี้สั่งให้ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดเข้าไปตรวจสอบนะครับ
ขอบคุณครับผู้ว่าครับ
เชิญท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับธรรมรัตน์ครับ สอบถามท่านผู้ว่าครับ จากนี้เราประเมินสถานการณ์ ในอนาคตยังไงบ้างครับ
ก็จากสถานการณ์ตั้งแต่ถ้าท่านจำได้ปลายมิถุนาเริ่มมีการปิดแคมป์คนงานแล้วหลังจากนั้น2 สัปดาห์ก็เริ่มมีการ คนก็หลั่งไหลกลับมา หลังจากนั้นก็จะมีการจำกัดในเรื่องของ การประกอบอาชีพในช่วงบางช่วงเวลาหรือมีการปิดสถานที่บางหลายสถานที่ในกรุงเทพปริมณฑลคนก็หลั่งไหลกลับมาผมเรียนท่านว่าที่จุดตรวจโนนสะอาดเมื่อวันเสาร์วันเดียวเนี่ยมีผู้ติดเชื้อถึง40 รายบวกลบนะครับเนี่ยท่านอุเทนคงจะให้ข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางกลับเข้ามายังคงไม่หยุดในช่วงเวลานี้ สามก็คือ ในช่วงเวลานี้เองนะครับตั้งแต่2 วันที่แล้วนะครับต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้เนี่ยท่านคงเห็นแล้วว่ามาตรการในกรุงเทพปริมณฑลรวมทั้งจังหวัดต่างๆเนี่ยมีความเข้มงวดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นไปได้ว่าพี่น้องชาวอุดรธานี อีกจำนวนมากเลยที่ยังอยู่ในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดยังคงมีความต้องการที่จะเดินทางผมยกตัวอย่างนะครับเรารับ ผู้ที่ เดินทางกลับเข้ามาในจังหวัดอุดรธานีเนี่ยไปแล้ว3 เที่ยวใช่ไหมครับ แต่ละเที่ยวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในวันพรุ่งนี้ที่จะรับกลับมามีผู้จากที่เราคิดว่าจะ รับเที่ยวละวันละ120 คนแค่พรุ่งนี้วันเดียวเนี่ยนะครับ จะมีคนแสดงความประสงค์เดินทางกลับมากว่า200 คนนะครับซึ่งผมเรียนว่าอาจจะเกินกำลังเราไปเพราะเราคิดว่า 120 คนแต่จะพยายามรับเข้ามาให้พอดีพอดีที่เรามีกำลังพอที่จะดูแลได้ แต่ว่าผู้ที่เดินทางความประสงค์จะเดินทางกลับมาที่อุดรธานีก็คือพี่น้องชาวอุดรเนี่ยเพราะเราตรวจสอบแล้วว่าคนที่จะเดินทางมาทุกคนเนี่ยเป็นคนอุดรยืนยันมาจากอำเภอนะครับว่าเป็นพี่น้องที่อยู่อำเภอต่างๆของอุดรธานีมีความต้องการสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีความต้องการสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์หลังจากนี้ไปจนถึงปลายเดือนเอาเป็นว่า2อาทิตย์นี้ในระยะสั้นเนี่ยยังคงมีความเสี่ยงต่อผู้ที่เดินทางกลับมาอยู่อันนี้คือการประเมินของเราเพราะฉะนั้นมาตรการกักตัวคนที่เดินทางเข้ามาให้อยู่ในศูนย์ local quarantine ศูนย์กักตัวของจังหวัดอำเภอตำบล แล้วก็มาตรการในการรับคนก็ยังคงดำเนินต่อไปครับจากการประเมิน แล้วก็ควบคู่ไปกับการเตรียมพื้นที่แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์เหมือนที่ผมได้กราบเรียนครับ เชิญท่านต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ว่าครับขออนุญาตครับผมตั้มจากดอนนิวนะครับ คืออยากสอบถามในช่วงวันสัปดาห์ที่ผ่านมานี้โดยทั่วไปที่มีการเพิ่มของผู้ป่วยนี่ก็เป็นการลักษณะของนำเข้าเสียมากกว่าในพื้นที่เราเองตอนนี้ไม่ได้มีจุดไหนที่ น่ากังวล หรือจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆได้เลยอีกได้ในช่วงเวลานี้ใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้เนี่ย จากการสอบสวนโรคนะครับมี2คลัสเตอร์ที่เรายังตามอยู่ต่อเนื่องก็คือคลัสเตอร์กลุ่มผู้สถานที่ดูแลผู้สูงอายุ นะครับ1ซึ่งตอนนี้เนี่ยหาผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงหรือติดเชื้อเกือบหมดแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่กักตัวนะครับกรณีเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอันนั้นคือคลัสเตอร์ที่1 2ก็คือคลัสเตอร์ที่โรงงานผลิตเครื่องมือทางการแพทย์อันนั้นเป็นกลุ่มคลัสเตอร์ที่2แล้วหลังจาก2กลุ่มนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่มี จุดไหนที่มีลักษณะสุ่มเสี่ยงจะเป็นคลัสเตอร์ครับยังตอนนี้ยังไม่มีในวันนี้เองผู้ติดเชื้อ192รายเป็นผู้ ติดเชื้อภายในจังหวัดจากการที่เรากักตัวไว้ว่าเป็นสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยเพียง9รายเท่านั้นเองอันนี้ก็เป็นตัวเลขของทางสาธารณสุขแล้วผมเรียนยืนยันกับพี่น้องกับท่านสื่อมวลชนเลยว่าจังหวัดอุดรธานีพยายามที่จะให้ข้อมูลกับท่านสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนเนี่ย เร็วที่สุดแล้วก็ตรงที่สุดนะครับท่านเรียกได้ว่าท่านแทบจะรู้พร้อมๆกับผมเลย เพราะที่เป็นผู้ว่าเนี่ยนะครับท่านแทบจะรู้พร้อมๆกันจะห่างกันก็ไม่เกินครึ่งวันไม่เกิน 5-6 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับนี่ก็อยากจะกลับเรียนครับ เชิญครับท่านอื่นมีจะถามผมเป็นการเฉพาะไหมครับ
ขออนุญาตครับท่านผู้ว่าครับ ผมนิติธรจากหมักแข้งนะครับผม จากกรณีที่มีโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย ในส่วนของโรงพยาบาลสนามจริงก็รับในส่วนสีเขียวสีเหลืองใช่ไหมฮะทีนี้ในส่วนเห็นมีการเพิ่มเรื่องเครื่องช่วยหายใจเรามีแนวคิดถึงการที่จะมี ICU สนามไหมครับถ้ามีวางไว้ไหมว่าจะตั้งที่ไหนครับผม
ครับ ICU ไม่มีนะครับที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเนี่ย เราเพียงแต่ว่าตอนนี้เป็นการบริหารจัดการถ้าตอนนี้เรารับทั้งผู้ป่วยที่แรกเข้าไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์ ก็ผู้ป่วยที่ เริ่มมีอาการไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์ผู้ป่วยส่วนหนึ่งก็ออกไปอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนเป็นชุมชนบ้างโรงพยาบาล สนามบ้างแห่งที่1แห่งที่2ดังนั้นเนี่ยแต่ถ้าหากว่ามีความจำเป็นเนี่ยเราก็จะถ่ายผู้ป่วยที่มีอาการน้อยที่สุดออกไปที่โรงพยาบาลชุมชนซึ่งมีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยระดับปานกลางอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าน้อยก็จะเดินออกไปที่ถ่ายเทไปที่โรงพยาบาล สนามนะครับซึ่งในโรงพยาบาลสนามเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเพียงที่พักดูอาการเฉยๆมีวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องไม้เครื่องมือเอ็กซเรย์เครื่องช่วยหายใจนะครับที่เราในระดับต้นแต่ถ้าเป็นเครื่องช่วยหายใจ ที่ระบบสอดท่อที่สำหรับผู้มีอาการหนักอันนั้นเท่าที่ผมรับทราบจากแพทย์เนี่ยก็เดี๋ยวลองถามคุณหมอจากโรงพยาบาลก็ได้นะยังคงมีความจำเป็นต้องใช้ที่โรงพยาบาลศูนย์อยู่นะครับ ยังไม่มีความคิดที่จะไปตั้ง ห้อง ICU นอกสถานที่ไม่มีครับ